สวัสดีท่าน ผู้รับชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับ สู่ channel กับจานเอซีวายวันนี้ท่านผู้ชมท่านอยู่กันในเกม Minecraft กันนั่นเอง ไปไป เดี๋ยวไปมาพร้อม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  ไม่ต้องหรอกเนาะโอเคนะครับก็ ผมได้ทำตรงนี้เพิ่มนะมันจะได้เป็นทางเข้าทางออกนะครับ เปรแมนนี้ก็เละกันนะครับ โอเค น่าจะได้สักประมาณนี้นะครับวันนี้น่าจะเห็นกันอยู่แล้ววันนี้นะครับจากที่มันเป็นหัวละล้านอย่างนี้ ผมจะเริ่มมาทำ ส่วนของ อย่างอื่นกันนะครับก็อย่างเช่นแบบตกแต่งเพิ่มขึ้น วางให้มันดูธรรมชาติมากขึ้น ลาออกไป มองหน้ามองหน้า แต่ว่าผมลืมเรื่อง lantern อะ ต้องการ lantern กี่อันหนึ่ง อัน กระจกสามสิบสองอันแล้วก็อาจจะมีคนถามอีกว่าเอ้ยพี่แล้วพี่ไปเอาไอ้พวก เอ็น พี ซี ลากมาน่ารำคาญมากผมทะเลาะ เอ็น พี ซี เกือบครึ่งชั่วโมง ไป นะครับ โอเค อย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกัน หลังจากที่เสร็จแล้วทำทุกอย่างเสร็จแล้วเลยก็แล้วกัน งั้นเดี๋ยวไปเจอกันนะครับ โอเค โอเคนะครับหลังจากที่ผมได้ไปเอา เอ่อเป็น sugar cane bone meal เอ่อเป็น string ที่ไม่ให้ sugar cane มันโตขึ้นนะครับ grass pane แล้วก็ lantern นะครับ โอเค โอเคนะไป ก็คือว่าอย่างแรกเนี่ย ก่อนที่ผมจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับท่านผู้ชม ผมขอทำหลังคาก่อนเลย นะฮะหลังคาครับสแลบมาเยอะๆเนื้อหลังคาก็ ไม่มั่นใจว่า fast forward ได้เปล่าถ้า fast forward ได้ก็ fast forward ไปก่อนเลยกันแล้วกัน ไม่ต้อง fast หรอกมาเรามาคุยกันอย่างนี้เลยก็แล้วกันนะครับ ก็คือว่าวิธีในการทำอย่างนี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราจะขึ้นไป ใช่ไหมก็ง่ายๆเลยครับ วิธีง่ายๆครับ ทำไมมันเร็วขนาดนั้นเนี่ย โอเค จบเสร็จเนี่ยแหละครับท่านผู้ชม วิธีง่ายๆของผม ลืมรู้สึกเหมือนลืมอะไรเลยอะ อืม ลืมขวาเหล็กอะ ช่างมันเถอะ ลืมเออขวานะ X อะ X X โดดไม่ถึงก็ยังจะไปฝืนโดดมันอีก โอเค นายจะได้ไม่ต้องอาบฝนแล้วเพื่อน อย่างไงล่ะครับท่านผู้ชมเวลามันทำงานมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ นะก็คือมันจะไปยืนบนเห็นไหมทุกตัวเนี่ยบางตัวมันก็จะยืนบนบล็อกอาชีพบางตัวมันก็ไม่ซึ่งมันจะเป็นแต่ละตัว ซึ่งผมชอบ เอ็น พี ซี อย่างหนึ่งคือไอ้ตัวโปรแกรมของมันเนี่ย มันจะมีกิจวัตรของมันเป็นวนลูปซ้ำๆเดิมๆนะครับ หลบไปหน่อยน้องห่อ ห่อ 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 เอออันนี้นะครับน่าจะเห็นตาปกคลิปคราวที่แล้วคราวที่แล้วผมไม่ได้พูดว่าอันนี้คือ Project อะไรนะครับอันนี้นะครับคือ Project เอ็น พี ซี Farm yeah Project เอ็น พี ซี Farm นะครับ ก็โอเคอยู่นะ Project นี้ โรงแลกของไม่ใช่ Project เอ็น พี ซี Farm พูดผิดคือ Project โรงแลกของ ซึ่งมันก็เป็น Project ที่แบบ ในการเอา เอ็น พี ซี มาไว้จับไว้ใส่ใน โรงอย่างนี้นะครับไม่ใช่โรงอะไรนะ โรงแลกของพวกนี้นะครับก็คือเป็น โรงแลกของในการเอาแบบ เอ็น พี ซี มาวางไว้อะเออ ก็ นั่นแหละ คิดอะไรคิดอะไรไม่ออกก็ไม่ต้องพูด อันนี้นะครับก็จะเป็น Project โรงแลกของที่เจ๋งมากๆนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเวลาเราทำโรงแลกของอย่างเงี้ยมันจะสบายไม่ต้องแบบ ไปนั่งทำนู่นทำนี่ก็คือ พอเสร็จพอได้ปุ๊บก็เดินมาวางไว้เลย สักครู่มันก็ต้องทุบ ทุบ ทุบวางทุบวางอย่างเงี้ยแหละท่านผู้ชม เพราะว่าเราไม่มี pickaxe เหล็ก pickaxe axe เหล็ก เราก็เลยทำอะไรไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งผมว่า เออ ผม ผมได้ทำรองเท้า diamond ไว้แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เอามาใส่รองเท้า diamond ใส่ mending ไปหาเจอมาพร้อมกับเหล็กอีกสองก้อน ซึ่ง โอเคเลย มันโอเคเลยสำหรับเหล็กอีก เอ้ยสำหรับ diamond คือพูดง่ายๆผมเจอ diamond สามก้อน ซึ่งเราขาด diamond อีกกี่ก้อน ก้อนหนึ่ง มันจะ perfect อะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้ในการใช้ diamond ของเรา เพราะว่า diamond นะครับ เวลาสมมุติว่าอย่างเงี้ย เราก็ต้องมาทำโต๊ะ enchanting นะครับ ซึ่งโต๊ะ enchanting เอาไว้ทำอะไรก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว เอาไว้ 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 enchant ของเออนะครับ เสร็จเรียบร้อยสำหรับหลังคา ส่วนหลังคาของเราอะเหรอ คือผมอะได้วางแปลนไว้แล้วว่าผมจะวางไว้ยังไงแต่แบบ ขี้เกียจ <laughs> เอาจริงๆขอขอกอมาก นะฮะ โอเค วางอย่างนี้ไปเลย เดี๋ยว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 นะ เอาเป็นอันนี้แปดอันแปดอัน สิบสองเหรอ บนมิว โอ้โห กระดูก โอเค ขอบคุณมาก นะครับ ก็คือในการทำอย่างนี้แล้วก็ เอาเซมาซักเท่านี้ก็ได้มั้ง เรามีไม้อีกหนึ่งชุด หรือว่าเราจะวางแลนเทิร์นก่อนดี เอาลน เดี๋ยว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  ชมครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ เพราะว่าเวลาผมสมมุติผมจะสร้างเนี่ย มันก็จะเป็นแบบตุมๆขึ้นอย่างนี้ก็สวยดี เออ อย่างนี้ก็โอเคนะท่านผู้ชม เออ เนี่ยท่านผู้ชม พออันนี้มันก็จะเป็นส่วนของอะไรนะ ประตูทางเข้าใช่ไหม แล้วเราก็จะทำอย่างนี้ แล้วก็เลี้ยวมาทางนี้ เออ ได้ละ แล้วก็เดี๋ยวไปฝั่งนี้กันนะครับ โอเค ต่อไปก็คือในการวาง ได้ ได้ไอเดียแล้วครับ อืม ไม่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 หมดแล้ว ส่วนด้านบนเนี่ย ผมก็จะใช้เป็น slab slab นะครับ ในการทำ แล้วก็อาจจะมีคนถามอีก อ้าวพี่ แล้วพี่จะเตรียมพวก lantern บน บนมง bone meal มาทำไมอ่ะ ในเมื่อพี่ยังไม่ตกแต่ง ยังไม่ตกแต่ง แต่เชื่อว่าวันนี้ทำปังในการโรงแรกของส่วนของซอมบี้ เอ่อ เนื้อซอมบี้ในการใช้อะไรต่างๆ ได้แน่นอน พูดเลย นะครับ สั่ง เอาอันนี้มาสักเท่านี้ เท่านี้ เท่านี้ อ่ะฮะ อย่าลืมนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าผมต้องทำทางเดิน ผมมีทางเดินสองฝั่ง ถูกไหมล่ะ ผมมีทางเดินฝั่งเดียวมั้ง ตรงนู้นอีกอันนึงก็ เดินขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยแหละครับท่านผู้ชม โอเค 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 ได้แล้ว ขอลงไปตีก่อนได้ไหม อ่ะฮะ ตีลงไป โอเคปะ มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะท่านผู้ชม ขึ้นขึ้นลงลง อือหือ ไม่พอขาดอีกสองบล็อก ให้ผมเดาอะ ใช้หลักการคณิตศาสตร์ อันนั้นก็คือบล็อกหนึ่งแล้วนะท่านผู้ชม เมื่อกี้หล่นไปบล็อกหนึ่งเห็นไหมขาดอีกสองบล็อกจริงด้วย เราเดาถูกนะครับ โอเค ก็คือทำมาเยอะเลย ไม่ เมื่อกี้ขาผิด เกิน เกินก็ดีกว่าขาดกันแล้วกัน สิบหกไม่พอ สิบหกไม่พอ รู้ได้ยังไง เดี๋ยวก็ดูเอาเองครับ เชื่อผม ยี่สิบสองเนี่ยแหละ น่าจะพอ พอดี ต่อไปก็คือไปทำฝั่งกันก่อน เนี่ย ก็สวยอยู่ เออ สวยเลย เนี่ย สวยเนาะ บางคนก็บอกไม่สวย แล้วแต่ แต่ว่าผม สำหรับผมคิดว่าสวย เพราะว่าเนื่องจากว่าแบบส่วนของหลังคามันก็ควรเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค ต่อไปเลย โอ้วันนี้มาตกแต่งให้เพิ่มเสริมเติมแต่งขึ้นนะครับ น่าจะเป็นตรงรูปเดียวกับหน้าปกนั่นแหละ แล้วถ้ามันไม่ตรงรูปเดียวกันกับหน้าปก มันจะเป็นคนละรูปกับหน้าปกเหรอ ใช่ คืออันนี้ผมก็ไม่ได้ทำ ทำหน้าปกก่อนนะ แต่ว่าผมทำอันนี้ก่อน ก่อนทำหน้าปก มันก็ไม่ มันก็ไม่แปลกอะ อือฮึ เห็นไหม ทำบันไดมาเกินผมพูดแล้วนะ ทำบันไดมาเกิน ก็พูดแล้วอะ เออ ก็คนมัน โอ้ ก็คนมัน เป็นอย่างเงี้ย จริงๆก็อยากทำฟาร์มต่อไปเลยนะ แต่แบบ อืม เป็นอย่างไงครับท่านผู้ชม ได้หลังคากันแล้ว ขอ ขอเก็บของก่อน เกินมาสองอันเหรอ โอเค อือหือ อะไรเนี่ย ดูมันทำ <laughs> ผมวางอันนี้ไว้อย่างนี้ไง แล้วก็วางเตียงกับเตียงเยอะๆเลยนะครับ เฮ้ย พวกไม่มีอาชีพเยอะอะ อยากคิวมาก โอ้โห มีอาชีพเยอะกว่าเยอะมาก เยอะมากๆเลย ดิครับ โอเค เสร็จแล้ว ต่อไปก็คืองาน งานอันสุด สูงของเราก็คือการวางกระจกนะครับ ต่อไปก็คือเราจะใช้ประมาณนี้ก็แล้วกันในการตกแต่งฟาร์มที่เหลือ ก็คือว่าวิธีก็คือทำวางกระจกตรงนี้กับตรงนี้ ที่ผมใช้เป็นกระจกบางเพราะว่ามันประหยัดกว่า ทำงาน ทำงาน มันกำลังทำ ตั้งใจทำงาน ผมขอวางกระจกอย่างนี้นะท่านผู้ชม เท่เนอะ เออ โคตรเท่เลย แปะแปะทำไมผมไม่เอาเตียงมาวางไว้ด้านในเหรอคะท่านผู้ชม เพราะว่าบางทีอ่ะ มัน มันชอบสลับเตียงกันแล้วคือแบบ อีกตัวนึงแย่งเตียงอีกตัวนึงแล้วอีกตัวนึงก็โกรธแล้วอาชีพก็หายอย่างเงี้ยคือ ผมก็ไม่เข้าใจ โอ้ <laughs> ขอโทษ เอ็น พี ซี หลบหน่อยเดี๋ยวโดนตีแบบตัวเมื่อกี้ อ้าว ว้าว พอดีเลยครับ สามสิบสอง อัน เจ๋ง เมื่อกี้ก็นับมาแล้วปะ นับมาแล้ว แล้วคือกระจก นี่ แปะอย่างนี้นะครับ แปะด้านหลังไปก่อน ไม่ลังเลครับ เครียดอะ เดี๋ยวนะ เอ็น พี ซี ฝากแปะหน่อย ฝากแปะก็ไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวตรงกลางเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์กันอีกที ต่อไปก็คือส่วนตรงนี้นะครับ โอ้ทำให้สว่างขึ้น <laughs> ไก่มากระโดดอะไรอยู่ตรงนี้ อ๋อขอแปะหน่อย อ๋อแปะได้ ทำไมเมื่อกี้แปะได้ ทำไมเมื่อกี้แปะได้ ต้องแปะได้สิ อือ อือ แปะได้ ต้องแปะได้ เออ ทำไมผมต้องทำเกินมาสิบสองอันนะหรอครับ ต่อไปวิธีการก็คือเป็นรั้วนะครับ รั้วรั้วอะไร ใช่ ก็จะมีคนถามอีก รั้วรั้วอะไร เอาตรงนี้ก็มีสติงเหรอ <laughs> เป็นรั้วนี้ก็แล้วกันนะครับ ไม่รู้อะทำไว้ก่อนอะทำไว้ก่อนอะเออสิบสองอัน เดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเคไป ต่อไปของผมก็คือการแปลอย่างนี้ ตอนกลางคืนนะครับ ผมลองไปดูในแมป มันมีแมปหนึ่งที่ผมทำเป็นว่า Captainfty Map Plan นะครับ ก็คือผมวางแผน ไว้ในแมปนั้น หกงอพอดีด้วย โอเค ไปกันต่อเลยนะครับ มาครับรั้วเพิ่มอีกสิบสองอัน สิบสองอัน ยังไม่พอ ยังไม่พอ ต้องการสี่สี่ สติ๊กอีกหน่อยหนึ่ง ไม้ธรรมดา สี่หนึ่งสองสามสี่ เออ นี่ไง เสร็จแล้ว คุณเชื่อผมเก็บไม้ไปเลย เย้ ได้แล้วครับ ต่อไปก็คือในการทำอย่างอื่น นี่สวยเนาะ ถ้าสมมุติมันมี เอ่อ ฟาร์มอื่นมาต่อด้านหลังจะยิ่งสวยกว่า เชื่อผม สร้างสวยอะ่ะ เออ ไม่คิดว่าตัวเองจะสร้างอะไร ได้ดีขนาดนี้นะท่านผู้ชม อันนี้ผมพูดจริงๆ ไม่เคยคิดว่าจะสร้างอะไรได้ดีขนาดนี้เลย เลย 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 จริงๆ ง้อพอดี เป๊ะทุกส่วน เป๊ะทุกส่วน โอ้โห แหลมเริ่มมันนีสวนสีมันนีหนองแดงมันนีช่างมาเถอะ แหลมเริ่มมันนีสองแสนมันนีเด้งดึงมาดึงดึงดอดแฮ่ อันเน่อันเน่อยากออกกันนะฮันเน่ มันอยากออกกันแหละท่านผู้ชม โอเค เป็นไง สุดยอดไหมครับท่านผู้ชม เออ ได้แล้ว ฟาร์มมันสุดสวยงามของเรา ด้านบนตรงนี้มันดูทื่อๆไปหน่อยไหม เนี่ยมันดูแบบ ทื่อๆไปหน่อยไหม มันไม่ควรเป็นเหลี่ยมๆอย่างเงี้ย เออ เนาะ ใช่ไหมท่านผู้ชม มันควรเป็นแบบ มีสไตล์มากขึ้นนะครับ ก่อนที่ผมจะไปตกแต่งธรรมชาติ อาจิโนโมโตะผลิตมาจากธรรมชาติ ติ๊ง ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปเล่นอีกแล้ว เขาจ่ายไหม เปล่า เราก็ไปเล่นให้เขา โอเค นี่ไง นี่ผมจะค้าอันนี้ครับ เห็นบิช นี่ไง เออ ให้มันดูแบบ ดีมากขึ้นอ่ะ เห็นไหมมันดูแบบ มันดูแคบแคบลง ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ แต่แบบ อืม แต่ก็สวยอ่ะ เออ คือแบบ ไอเดียคนสร้างมันบรรเจิดเกิน ไม่เถอะ ยี่สิบอัน โอเค ยี่สิบอัน แจ๋ว นะ นี่ไง เออ เนี่ยแหละ มันจะทำให้ดูแบบ ปังปุริเยมากขึ้นไหม เออ ค่อยดูปังปุริเย มากขึ้นเยอะเลยนะครับ ดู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  ยี่สิบสี่อัน โอเค ก่อนที่จะไปตกแต่งด้านนอกนะครับ อ่าฮะ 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 มันก็เป็นเบสิกของ Minecraft เวลาสมมติว่าเราเอาวางแบบบันได ใครจะเรียกว่าหลังคา ใครจะเรียกว่าที่นั่ง ใครจะเรียกว่าอะไรก็ตาม เรื่องของท่านผู้ชม เหลืออีกสี่อัน ปล่อยมันเถอะ เกินดีกว่า ดีกว่า ดีกว่า ดีกว่าไม่เกิน โอเคไม่เถียง ดีกว่าขาดนะครับ เกินดีกว่าไม่เกิน เดี๋ยวมีคนกวน โอเค ดูทื่อๆไปหน่อยนะครับ ต่อไปก็คือในการมาตกแต่งถังน้ำ ต้องการถังน้ำ แถวนี้น่าจะมีถังน้ำบ้างสิ ท่านผู้ชมไม่มีถังน้ำอ่ะท่านผู้ชม ทำไมดีอ่ะ อืม โอ้โอ้ เดี๋ยวนะท่านผู้ชม คือแบบเข้าใจไหม iron golem เนี่ยมันก็แบบน่ารำคาญมากเนอะ อือ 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 อืออือตีนิ้ว fast forward ภาพนะครับ จังหวะผมจะตี iron golem ตายอย่างนั้นไป้าย ใครให้เกิดมิทราบ โอ้โห สามอันพอดีเลยครับท่านผู้ชม ได้แล้ว สำหรับถังน้ำนะครับ โอเค ถังน้ำ ขอบคุณ iron golem นะครับ ชั่วคราวไว้ก่อน โอเค ได้สัก โอเค ได้สักประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ขุดด้านล่างนะครับ ในการเอาน้ำ เอาไว้ ไม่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  ให้มันไหลไปฝั่งนู้น โอเค อืม นี่ไง อย่างแรกก็คือใส่ bone meal ไว้รอบๆก่อนเลยนะครับ แบบเออธรรมชาติมากขึ้นนะเนี่ย ตรงนี้เดี๋ยวค่อย อ๋อผมใส่ bone meal ไว้แล้วอ่ะท่านผู้ชม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใส่ไปเลย ดูแบบ ด้านหน้าเคลียร์ออกนิดหน่อยนะครับ โอเคแล้วนะ เคลียร์ออกด้านข้างนิดหน่อย โอเคฝั่งนี้ได้ละ โอเคเหลือฝั่งนึงนะครับ ฝั่งนึงนิดหน่อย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 เองนิดหน่อย นิดหน่อยครับ โอเค เสร็จแล้ว ต่อไปก็คือในการ แปะ ด้านบนมันก็จะมีสตริงนะครับ ผมว่าอันนี้ด้วยก็ดี มันก็จะดีเนาะ โอเค สตริงได้แล้ว ต่อไปผมแปะไว้สักตรง สองอันนี้ก็และเอาสามอันก็ได้ สามอันนี้ก็แล้วกันนะครับ ด้านล่างมันจะไม่ติดกับ เอ่อไอ้นี่ของ เอ็น พี ซี นะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นเพราะว่าจำจากคลิปที่แล้วได้ไหมที่ผมใช้สแลบวางอ่ะ มันเลยเป็นอย่างนั้นนะ โอเค แปะแปะแปะ แปะแปะแปะ อยากได้สักตรงนี้สักสอง ไม่ อืม ถ้าสามมันจะดูเรียงกันเกินไป อย่างนั้นเอานี้สอง อันนี้ สาม อืม อันนี้สอง ไม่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  อันนี้ดอกไม้ อ่า ใช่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  ได้แล้วครับ ต่อไปก็คืออันนี้เนี่ยเอาเป็นแบบ sugar cane นิดหน่อยดีกว่า โอเค เย้ เสร็จไปแล้วนะครับ กับ ฟาร์มโรงแลกของนะครับ Project ต่อไปนะครับ ผมจะพูดไว้ก่อนเลยนะครับ ส่วน Project ต่อไปเนี่ย สิ่งที่ผมจะทำนะครับคือ Project Librarian นะครับ ซึ่งผมจะทำต่อจากหลังตรงนี้ไปเลย นี่ เดี๋ยวจะทำหลังตรงนี้ เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์อีกที วางวางผิดขอโทษ โอเค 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 แต่วางผิดก็ยังจะวางไง โอเค โอเค ไป อย่างนั้นก็สักประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ คลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กระดิ่งกันด้วยนะครับ ให้กระชูเรตติ้งหน่อยนะครับ โอเค เนาะ ก็ส่วนของฟาร์ม ฟาร์มอีกละโรงแลกของนะครับ ก็ จบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกัน แต่ Project โรงแลกของยังไม่จบ แต่ว่าสำหรับโรงแลกของที่ใช้เนื้อซอมบี้ในการแลกจบแล้วนะ เฮ้ย เจ๋งไปเลย เปิดประตูได้ด้วย แต่ว่าคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งอีกรอบนึง งั้นเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ